จะพัฒนาตนต้องด้วยศีลสมาธิและปัญญาร่วมพัฒนากายวาจาและใจกับรายการเยาวชนก้าวหน้าอย่างมีสุข
พบกับ Dr.Saen Chadaram อาจารย์นักจัดรายการวิทยุธรรมะที่อุทิศตัวเพื่อการศาสนามากว่า สามสิบ ปี ที่จะพาคุณไปสัมผัสกับบุคคลที่ใช้หลักธรรมในการนำพาชีวิตสู่ความสุขที่แท้จริง ร่วมเรียนรู้หลักธรรมไปกับพวกเขาเหล่านี้ได้ ทุกวันจันทร์เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีทางช่อง ที เอ็น เอ็น สอง True Vision ศูนย์แปด
สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพครับพบกับรายการเยาวชนก้าวหน้าอย่างมีสุขอีกครั้งหนึ่งนะครับท่านผู้ชมครับวันนี้ท่านผู้ชมครับเป็นประเด็นต่อเนื่องซึ่งผมจะไม่อารัมภบทแล้วครับเพราะว่าเรายังอยู่กับแขกรับเชิญซึ่งเป็นพระคุณเจ้าแล้วก็ผู้ประสานงานซึ่งเป็นเรียกว่ามหาอุบาสิกานะครับช่วยดูแล ประสานงานโครงการสันติศึกษาซึ่งในวันนี้ก็พระเดชพระคุณท่านพระมหารองศาสตราจารย์ Dr.หรรษา ธมมหาโสนะครับซึ่งเป็นผู้อำนวยการโครงการสันติศึกษามหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยวังน้อยนะครับและก็คุณปนัชยาลีลายุทธนะครับ ผู้ประสานงานโครงการสันติศึกษามหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยวังน้อยนะครับยังอยู่กับเราอยู่กราบนมัสการพระเดชพระคุณครับแล้วก็สวัสดีคุณปนัชยาอีกครั้งหนึ่งครับขอบพระคุณนะครับพระอาจารย์ครับแล้วก็ขอบคุณคุณปนัชยาอีกครั้งหนึ่งถือว่า
เจริญพร Dr.แสน
แม้เราจะมีโอกาสได้พูดคุยกันในเวลาอันจำกัดแต่ว่าอย่างครั้งที่แล้วเราได้พูดคุยถึง สถาปนิกเอกของโลกก็คือพระบรมศาสดาของเราเราทราบแล้วว่าการออกแบบผมว่าคงจะไม่มีใครเทียบพระองค์ได้เพราะว่าเป็นการออกแบบที่ไม่มีวัตถุอะไรให้จับต้องได้เลยแต่พระองค์สามารถวาง สถาปนหรือว่ารูปแบบของสถาปัตยกรรมเนี่ย ยืนยงมาจน สองพันหกร้อย ปีแล้ว
เจริญพร
แล้วยังอยู่ด้วยแล้วยังไม่ล้าสมัยยังไม่ตกยุค ยังไม่มีคำว่า ตก หรือขึ้นอยู่กับกาลเวลาตรงนี้แล้วโดยเฉพาะยิ่งสมัยนี้ยิ่งจำเป็น ที่พระเดชพระคุณได้พูดถึงว่าโลกกำลังมีความเร่าร้อนอยู่ในหลายๆส่วนแล้วก็ท่านปนัสยาเองก็พูดถึงในแง่ของการที่ว่านำเสนอสิ่งนี้ไปสู่สังคมแต่ว่าเราอาจจะกำลัง เข้าไปหากลุ่มเป้าหมายที่ถูกตรงอย่างเช่น ในแง่ของปัญหาต่างๆที่เกิดขึ้นนั้นเขาบอกว่าปัญหาทั้งหลายเมื่อเกิดขึ้นจากการเมืองก็ต้องให้นักการเมืองเป็นคนแก้ หรือปัญหาเกิดขึ้นจากผู้นำครอบครัวก็ต้องให้ผู้นำครอบครัวช่วยกันแก้ หรือผู้นำประเทศเป็นผู้ก่อให้เกิดปัญหาก็ต้องเป็นผู้นำประเทศ พอสมัยก่อนเราเรามีสถาบันพระมหากษัตริย์ที่ทรง อยู่ในทศพิธราชทศพิธราชธรรม เวลาพระองค์บริหารประเทศพระองค์ก็มีพระบัญชาตรงไปยังข้าราชบริพารว่าทำตรงนั้นทำตรงนี้อย่างนี้อย่างนั้นแต่เมื่อ การเวลาเปลี่ยนไปรูปแบบการปกครองเปลี่ยนไป เรา อัญเชิญพระราชอำนาจของพระองค์มาเพราะฉะนั้นพระราชอำนาจของพระองค์มาอยู่กับนักการเมืองที่เป็นผู้บริหารประเทศ แล้วก็สมัยก่อน สถาบันพระมหากษัตริย์มีอะไรเรื่องศีลธรรมจริยธรรมก็ถวายพระสงฆ์ท่านไป หรือไม่ท่านก็เสด็จไปหาเจ้าประคุณหรือไม่ก็พระราชาคณะปรึกษาหารือว่าฝากเรื่องศีลธรรมกับพระเดชพระคุณด้วย พระสงฆ์ก็รับ หน้าที่ตรงนี้ไป โดยที่พระองค์อาจจะไม่ได้ตั้งเป็นเงินลงเงินดาวเงินเดือนอะไรหรอกแต่ว่าด้วยหน้าที่ของพระสงฆ์ในฐานะที่รับช่วงวิศวกรจากสถาปนิกเอกของโลกก็สืบสานมาแต่ปัจจุบันมันเปลี่ยนไปเพราะฉะนั้น พุทธเจ้าท่าน ตรัสจนพระอัสสชินำไปกล่าวอยู่คำหนึ่งว่าเยธัมมาเหตุปัปภวา เตสร้างเหตุงตถาคโตเตสัญจานิโรโทจะเอวังวาทีมหาสมโณที่บอกว่าธรรมใดเกิดแต่เหตุพุทธเจ้าทรงตรัสเหตุแห่งธรรมเหล่านั้นและก็ความดับแห่งธรรมเหล่านั้นเพราะฉะนั้นตอนนี้กาลเวลาเปลี่ยนไป
ค่ะ
อ่าตอนนี้ก็ หลายๆส่วนเชื่อว่าไม่ใช่เฉพาะโลกเท่านั้นที่เร่าร้อนเพราะในหลายๆคนหรือทุกๆคนเองที่ยังเป็นปุถุชนอยู่ก็ยังเร่าร้อนเพราะฉะนั้นโครงการสันติศึกษาซึ่งท่านพระมหารองศาสตราจารย์ดอกเตอร์หรรษาธรรมหาโสท่านเป็นผู้อำนวยการโครงการสันติศึกษาเนี่ยพระอาจารย์คาดหวังและก็ตั้งเป้าหมายไว้อย่างไรครับผม
คือ ประเด็นการทำโครงการมาเนี่ย อาตมาและทีมงานโดยเฉพาะอย่างยิ่งภายใต้การสนับสนุนของท่านอธิการบดีพระพรหมบัณฑิต
ครับผม ครับ
เราอยากจะให้ พระนี่กลับมาทำหน้าที่ของตัวเองจริงๆหน้าที่ของศาสนาโดยเนื้อแท้เนี่ยบทบาทหลักของพระจริงๆคือ
อืม
ต้องนำเสนอหรือบอกให้คนเนี่ย ให้แนวทางคนเพื่อจะให้เขา มาอยู่ด้วยกันได้อย่างมีความสุข
อืม
ในขณะที่โลกนี้กำลังหวาดกลัวกำลังหวาดระแวง
ครับ
ศาสนาต้องทำให้คนหายหวาดกลัวหายหวาดระแวง
อืม
ในขณะที่คนกำลังมีความทุกข์กับความขัดแย้งและความรุนแรง ศาสนาต้องกลับมาทำหน้าที่ของตัวเองโดยการชี้แนะโดยการพาคนในสังคมเดินไปสู่ครรลองของการอยู่ด้วยกันอย่างสันติ นั่นคือแนวทางที่เป็นหลักการสำคัญที่พระพุทธเจ้าได้ออกแบบมาไว้ มาถึงปัจจุบันพระเราเองจะต้องดำเนินการทำให้ได้ นี่คือที่มาของการทำหลักสูตรสันติศึกษา
อืม
หน้าที่นี้เป็นหน้าที่หลักของพระซึ่งพระจำเป็นจะต้องทำ
ครับ
แล้วเมื่อมหาจุฬาเห็นความสำคัญเราตั้งป้อมหลักสูตรนี้มาเนี่ยเกือบสิบปีแล้ว
อืม
เราคุยกันมาตั้งสิบกว่าปีแล้ว
โอ้เป็นสิบปีนะกว่าจะคลอดมาเป็นโครงการ
เจริญพร เราจะหาช่องทางเราจะคุยกันยังไงเราจะออกแบบยังไงจะถามคนนั้นคนนี้ที่มีความเชี่ยวชาญยังไงโดยเฉพาะทุกครั้งที่มหาจุฬาจัดงานระดับโลกเช่นงานวิสาขบูชาโลก
บัณฑิตศึกษาได้เนี่ย ครับ อืมครับผม
เรามีการสัมมนาหลายครั้งเกี่ยวกับเรื่องการจัดการความขัดแย้งเรื่องการสร้างสันติภาพ เราก็เก็บข้อมูลเหล่านั้นมาทำหลักสูตร
อื
จนหลักสูตรนี้คลอดมาเรียบร้อยสภามหาวิทยาลัยอนุมัติให้มีการดำเนินการโดยเฉพาะอย่างยิ่งที่มหาวิทยาลัยมหาจุฬาจะต้องให้ดำเนินการก็เพราะว่าเห็น
ม
สิ่งและเป็นห่วงเป็นใยประเทศชาติของเรา ซึ่งกำลังมีความขัดแย้งมีความเห็นต่าง แต่ในขณะที่มีความขัดแย้งอยู่เนี่ยเราไม่ชอบคนที่เห็นต่างจากเรา เราไม่ชอบคนที่มองอะไรบางอย่างที่ไม่เหมือนเรา ฉะนั้นการทำหลักสูตรนี้ขึ้นมาเพื่อที่จะ ปลูกฝังให้คนหรือหาแนวทางให้คนหรือนำคน โดยเฉพาะ ข้าราชการการเมือง
ครับ
ข้าราชการประจำ
อืม
ภาคเอกชน พลเมืองและก็พระเจ้าพระสงฆ์
ครับ
นำคนกลุ่มนี้มาเรียนด้วยกันโดยเฉพาะอย่างยิ่งเราก็ไม่ได้ทำคนเดียว
อืม
แม้ว่าเราจะเป็นสถาบันสงฆ์เป็นสถาบันทางศาสนา แต่เรามีความจำเป็นจะต้องอาศัยองคาพยพอื่นๆมาร่วมกันปั้น
อืม
วิศวกรสันติภาพ เพื่อส่งคนเหล่านี้เหมือนกับครั้งหนึ่งที่พระพุทธเจ้าปั้นสาวกหกสิบรูป
ครับ
ให้ได้เป็นเป็นวิศวกรสันติภาพมหาจุฬารับไอเดียตรงนั้นมารับแนวทางมามาปั้นนักวิศวกรสันติภาพ
อืม
เพื่อจะส่งคนเหล่านี้ออกไปช่วยซ่อมแซมออกไปช่วยทำให้คนในสังคมอยู่ด้วยกันได้อย่างมีความสุขจึงจับมือกับสถาบันพระปกเกล้าจับมือกันกับสำนักงานศาลยุติธรรม
อืม
ท่านวินิต ท่านอาจารย์บวรศักดิ์อุวรรณโนเชิญท่านเหล่านี้อาจารย์อดุลขันทองเหล่านี้มาช่วยกันว่าเอ๊ะเราจะทำยังไงที่จะปั้นวิศวกรสันติภาพพอได้แนวทางแบบนี้แล้วเราก็เลยประกาศเลยว่าต่อไปนี้มหาจุฬาจะเปิดรับคน
อืม
รับตั้งแต่บัดนี้จนถึงสามสิบมีนาคมเนี่ย
อ๋อช่วงนี้กำลังรับอยู่นะ
เจริญรับสมัครอยู่
ครับ
ซึ่งขณะนี้เนี่ยมีคนสนใจจำนวนมาก
อืม อืม
ที่เข้ามาติดต่อประสานงานแล้วก็สมัครมาจำนวนหนึ่งแล้ว
ครับ อืม
เพื่ออาตมาดีใจอย่างหนึ่งว่าพอเราประกาศออกไปว่า มหาจุฬาพระปกเกล้ากับสำนักงานศาลยุติธรรมจะทำงานแบบนี้ด้วยกัน
อืม
ในฐานะที่เป็นพุทธบริษัทเนี่ย
ครับ
มีคนจำนวนมากสนใจอยากจะเป็นวิศวกรสันติภาพ
อืม
ต่อไปนี้เป็นหน้าที่สำคัญของเราที่เราจะต้องปั้นเข้าเหล่านั้น
อืม
ออกไปช่วยซ่อมแซมความขัดแย้งไปเติมเต็มความรู้สึกที่ที่ขาดหายไป ดึงคนในสังคมมาอยู่ด้วยกันได้อย่างมีความสุขนั่นคือหน้าที่ที่เราจะต้องทำให้ได้
โอ้โหพอพระอาจารย์พูดถึงตรงนี้ผมนึกถึงว่าผมพอดีช่วยงานอยู่ที่สภาที่ปรึกษาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติเป็นสมาชิกคณะทำงานคณะสื่อสารกับสังคมคณะหนึ่งเราก็เป็นที่ปรึกษาของคณะการศึกษาศาสนาและวัฒนธรรม
เจริญพร
ก็การศึกษาศาสนาและวัฒนธรรมรู้สึกท่านอาจารย์สมพรเทพสิทธาท่านเป็นประธานคณะทำงาน
เจริญพร
ผมก็เห็นสมาชิกสภาที่ปรึกษาเยอะเลยที่เข้าไปเรียนที่สถาบันพระปกเกล้า
เจริญพร
เพราะว่าเป็นสถาบันที่สามารถรองรับในแง่ของแนวความคิดก็เรียกว่ามีมีหลักการน่ะถ้าพูดไปทีก็คล้ายๆกับเรา สถาบัน มหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยนั้นรับ การออกแบบมาจากพระพุทธองค์โดยตรงแล้วเราก็มาสร้าง
จับมือ
มาจับมือกันกับสถาบันเหล่านี้แล้วก็สร้างวิศวกรซึ่งประกอบไปด้วย
อืม อืม
จิตที่เป็นกุศลเนี่ย
เจริญพร
ครับ
อาจารย์แสนตรงนี้เนี่ยอาตมาความจริงได้รับประโยชน์จากมหาจุฬามาก
ครับ
จบปริญญาเอกจากมหาจุฬา
อืม
แล้วก็เข้าไปเรียนในสถาบันพระปกเกล้า
ครับ
เรียนหลักสูตรการจัดการความขัดแย้ง
อืม
เรียนหลักสูตรปปรซึ่งเป็นหลักสูตรระดับสูง
ครับ
เรียนกับสสสวเรียนกับปลัดอธิบดีผู้ว่าใครต่อใครในหลักสูตรรุ่นที่สิบห้า
ครับ อืม
ในขณะเดียวกันครั้งหนึ่งตัวเองก็ได้มีโอกาสไปเรียนหลักสูตรการประนีประนอมข้อพิพาทในศาล
อืม
คือคือมีครูบาอาจารย์มีกัลยาณมิตร
ครับ อืม
มีเพื่อนร่วมอุดมการณ์ก็เลยชักชวนกันมาปรึกษาท่านอาจารย์อธิการบดีอาจารย์บวรศักดิ์ท่านสำนักงานเลขาเลขาธิการสำนักงานศาลยุติธรรมว่าจะเป็นไปได้ไหมที่จะหลอมรวม
เยอะ ครับ อืม อืม
ที่สำคัญคือเราได้เพื่อนอุดมการณ์เนี่ยมากมาย
นี่ตรงนี้เลย
เห็นความสำคัญตรงนี้เจริญพร
ผมว่ามันเหมือนกับว่าวิกฤตมันเป็นโอกาสในการที่ให้พระธรรมของพระพุทธองค์นั้น
เจริญพร
คือการออกแบบนี่พระพุทธองค์อาจจะออกแบบตายตัวอยู่แล้วในกระบวนการของไตรสิกขาที่เรียกว่าอริยมรรคมีองค์แปดประมาณนี้นะแต่ในแง่มุมของวิศวกรอย่างพวกเราที่จะต้องสร้างเนี่ยอาจจะต้องมีการปรับตรงนั้นปรับตรงนี้เพราะว่าในแง่ของวัตถุดิบก็แตกต่างในแง่ของ
เจริญพร
ปริมาณคุณภาพก็แตกต่าง
บริบทก็เปลี่ยนไป
บริบทก็แตกต่างเพราะฉะนั้น
เจริญพร
จะต้องขึ้นอยู่กับสติปัญญาและก็ความเชี่ยวชาญของผู้ที่จะสร้างต่อไปเนี่ยว่าเราจะออกแบบร่วมกันยังไง
เจริญพร
อ่าอย่างที่พระอาจารย์ว่าทั้งสถาบันพระปกเกล้าทั้งตุลาการทั้งผมว่ายังยังมีอีกจุดหนึ่งก็คือสถาบันวปอเพื่อสังคมก็มีท่านพลเอกจรัญกุลวณิชอย่างเงี้ยนะ
ดึงมาช่วย เจริญพร เจริญพร
อ่าถ้ามีสถาบันตรงนั้นมาอีกเสริมอีกจุดหนึ่ง
อืม
ผมว่าน่าจะเข้มแข็งขึ้นเพราะว่าในแง่ของ ถ้าอย่างสมัยก่อนนี่เรา บ้านเมืองของเราอยู่ในระบอบสมบูรณาญาสิทธิราชใช่ไหมท่านอาจารย์ณัฐยา เวลาพระองค์ทรง เราจะเห็นว่าทำไมเวลาพระเจ้าแผ่นดินเสด็จไปเฝ้าพระพุทธองค์เนี่ย นู่นเกือบเที่ยงคืนเพราะว่าพระราชกรณียกิจมาก
อืม
อ่าแล้วก็ส่วนมากก็จะได้รับ การ แก้ไขรับการชี้แนะจากพระพุทธองค์หรือแม้อย่างปัจจุบันเนี่ยสืบเนื่องมาในบ้านเราเนี่ยเรามีสมเด็จพระสังฆราชเรามีพระสมเด็จพระราชาคณะมีพระเถระที่ทรงความรู้มากมาย พระเจ้าแผ่นดินรุ่นหลังๆมาพระองค์ก็เข้าไปกราบไปนมัสการ
อืม
แม้แต่องค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวของเราในช่วงนี้แม้พระองค์จะอยู่ภายใต้รัฐธรรมนูญ
ค่ะ
ในระบอบประชาธิปไตยพระองค์เสด็จเหนืออีสานใต้ตกออกไปนี่
ค่ะ
ที่ขาดไม่ได้ก็คือเข้าไปกราบพระ แต่ว่าในระยะหลังนี่ไม่รู้อย่างไรเราเข้าใจกัน ผิดหรือเปล่าหรือการสื่อสารมีบกข้อบกพร่องอะไรหรือเปล่าหรืออาจจะ error อะไรสักอย่างหนึ่งส่วนมากเราปล่อยปละละเลย ผู้ที่เป็นเขาเรียกว่าสถาปนิกสำคัญสำคัญที่เป็นองค์ประกอบสำคัญก็คือจิตใจ คือพระสงฆ์ พระสงฆ์ถูกปล่อยปละละเลยไม่ได้รับการดูแล ยิ่งกว่านั้นนะไม่รับการดูแลยังไม่พอ สื่อก็ทำไปตามหน้าที่นะ
อืม
บางทีพระท่านมีพฤติกรรมที่ไม่ดีก็นำมาออกแล้วออกอีก นำมาออกแล้วออกอีกเขาเรียกว่า ตอกย้ำ
ตรงตรง
ย้ำทำย้ำพูดย้ำคิดไอ้ที่ผิดนั่นแหละ
อืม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 
ค่ะ
แต่ว่าที่ถูกไม่ค่อยได้เอามาออก
เตือนพร
ที่ทำถูกตั้งเยอะอย่างโครงการสันติศึกษาอย่างเงี้ยทำไมไม่ช่วยกันนำมาออกเพื่อให้สังคมได้รับรู้ว่ามันมีอย่างนี้
ตรงตรงนี้ขออนุญาตอาจารย์อาจารย์ดรแสน
ครับผม
ที่อาจารย์พูดมาทั้งหมดนั่นน่ะ สิ่งที่เราพยายามจะทำก็คือการถอดบทเรียน
อืม
พระราชกรณียกิจของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
ครับ
ในฐานะที่พระองค์ได้ตรัสว่าเราจะครองแผ่นดินโดยธรรมเพื่อประโยชน์สุขแห่งมหาชนชาวสยาม
นี่ พระ
พระองค์ก็เป็นต้นแบบหนึ่งที่เราจะต้องถอดบทเรียนของพระองค์มา
ครับ
ให้ผู้ที่เรียนรู้ในหลักสูตรของเราได้เรียนได้ได้ใช้แนวทาง
ครับ
เราจะถอดบทเรียนจากกรณีแก่เหมืองแก่ฝายที่ภาคเหนือเขาอยู่ด้วยกันได้ยังไงเวลาทะเลาะเบาะแว้งกันเรื่องน้ำ
อ่า อืม
กรณีเจ้าโคตรที่อยู่ภาคอีสาน
อืม
เวลามีข้อขัดแย้งเขาเอาบทเรียนเหล่านี้มาอยู่ด้วยกันได้ยังไง
ครับ
ตอนนี้ทุกอย่างพร้อมหมดแล้ว
อืม
ความรู้วิทยากร ทุกอย่างห้องเรียนทุกอย่างพร้อมหมดแล้วเหลือแต่เพียงจังหวะเวลาที่ ผู้ที่สนใจจะเข้ามารับการเทรน เข้ามารับการฝึกปรือ
อืม ครับ
เหมือนกับ เหมือนกับโยมปนัญชยาเนี่ยถือว่าเป็น เป็นหนึ่งในคนเหล่านั้นเพราะว่าโยมปนัญชยาเนี่ยทำหลักทำวิทยานิพนธ์ปริญญาเอกเกี่ยวกับเรื่องการสื่อสารทางการเมืองเพื่อความปรองดอง
อืม
คนเหล่านี้เขาเห็นประโยชน์
ครับ
เขาก็จะเข้ามาแล้วก็มารับการเทรนจากเราไป
อืม
เราก็มั่นใจว่าวันนี้เนี่ยเราพร้อมแต่คำถามก็คือ ท่านที่ฟังรายการเนี่ยสนใจอยากจะเข้ามาร่วมอุดมการณ์
อืม
เพื่อพัฒนาชาติบ้านเมืองของเรา ให้อยู่ด้วยกันได้อย่างมีความสุขได้ยังไงอันนี้คือประเด็นที่สำคัญเตือนพร
ครับ ผมฟังพระอาจารย์เมื่อกี้ที่พูดถึงปฐมบรมราชโองการที่องค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวที่ทรง
นำทศพิธ
วันเถลิงถวัลยราชสมบัติใช่ไหมเราจะครองแผ่นดินโดยธรรมเพื่อประโยชน์สุข
เดินพร
แห่งมหาชนชาวสยามอาจารย์สังเกตดูไหม จารถะภิกขเวจาริกังพหุชนะหิตายะพหุชนะสุขายะโลกานุกัมปายะ
มหาชนเดียวกัน
ครับคือมอตโต้เดียวกันเลยเราจะเห็นว่าองค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวที่พระองค์ทรงพระราชทานปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง
อืม
นั่น สุดยอดแห่งความเป็นพุทธบริษัท แม้พระองค์จะเป็นพุทธบริษัท แต่พระองค์ก็ทรงเป็นศาสนูปถัมภ์อัครศาสนูปถัมภก พระองค์ นึกถึงทุกเหล่าทุกหมู่ที่ไม่ว่าจะลัทธิความเชื่อใดศาสนาใดพระองค์ทรงมีพระเมตตาหมด
เจริญพร
เราจะเห็นว่าตรงนี้แหละคือสันติศึกษาที่ ยากที่จะหาบรรพชน รุ่นไหนที่สามารถเข้าใจเข้าถึงและก็พัฒนาพระพุทธศาสนาได้เท่านี้ โดยเฉพาะปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงนั้นแค่พอประมาณก็คือ เลิกสุดโต่งทั้งสองทางก็คือทางสายกลางโดยตรงใช่ไหมพระอาจารย์
เจริญพร ต้องหาคนแบบนี้มาช่วย ด้วยอืมอืม
<laughs> เออแล้ว แล้วยังมาถึงในแง่ของมีเหตุมีผล
อืม
มีภูมิคุ้มกัน
เจริญพร
ความรู้คู่คุณธรรม
อืม
ตรงนี้นะผมว่าครอบ
จริงๆอืม
ครอบงำทั้งหมดเขาเรียกว่าครอบคลุมทั้งหมดเลย
อาจารย์แสนเราโชคดีนะ
ครับ
ว่าพอเรา ประกาศอุดมการณ์ออกไปอย่างนี้ว่าเราอยากจะทำหลักสูตรสันติศึกษานี่นะ
ครับ
ก็มีคนเข้ามาช่วยอาตมายังดีใจว่าอย่างน้อยที่สุดนี่ก็เป็นรุ่นแรกนะ
อ่า
นะว่าที่ดอกเตอร์ปณัฐยาเนี่ยเขาจะเป็นรุ่นแรกที่เข้ามาซึมซับบทเรียนที่สันติศึกษาแล้วก็
ครับ อืม
นำสิ่งที่เรียนรู้เนี่ยเอาไปใช้ประกอบการเขียนปริญญาเอกพร้อมทั้ง เป็นแนวทางในการเอาไปช่วยคนอื่นด้วย
ครับ
คือวันนี้ที่มาเนี่ยอาตมาอยากจะให้ไม่ใช่บังเอิญแน่นอนคือตั้งใจอยากจะให้มาคุยกัน
ถือว่าไม่ใช่บังเอิญนะนะ ผมเองผมเองก็ถือว่าไม่ใช่บังเอิญนะผมต้องไปสอน พุทธศาสตร์หลักสูตรปริญญาเอกที่สอนวิชาพระพุทธศาสนากับวิชาชีพสื่อสารมวลชนเนี่ย
เจริญพร
ดูที่ขนาดเจ้าหน้าที่โทรบอกอาจารย์ สอนเริ่มเก้าโมงนะคะเราก็ไปถึงประมาณเก้าโมงห้านาทีผมก็ไปเดินหาห้องจะเกือบ
เจริญพร
สิบกว่านาที จะพลัดจะผลูหลงเข้าไปในห้องพระอาจารย์
ไม่มีคำว่าบังเอิญ
<laughs> ไม่มีคำว่าบังเอิญคือเดินเดินเดินวนมาสองรอบแล้ว
อืม
พอเห็นท่านพระอาจารย์นั่งอยู่พระอาจารย์กราบนมัสการโอ้อาจารย์มาช่วยหน่อย <laughs> ผมก็ สงสัยพระอาจารย์ไม่รู้ว่าเรามาหาห้องสอน <laughs> ก็เลยไม่ไม่แพร่งพรายให้ท่านรู้
เจริญพร
จนไปนั่งรอในห้องแล้วท่านอาจารย์ดอกเตอร์อุทัยใช่ไหมครับ
อืม เจริญพร
เข้าไปหาบอกอาจารย์ผมหาห้องท่านอาจารย์ดอกเตอร์ประพันธ์นะผมหาไม่เจอ ก็เลยได้ให้อาจารย์ดอกเตอร์อุทัยท่านไปตามหาให้แล้วก็จึงได้
อืม เจริญพร
พระก็เลยมีโอกาสได้นั่งคุยกับพระอาจารย์ว่าโอ้หลักสูตรนี้เกิดแล้ว
อืม เจริญพร
พอหลักสูตรนี้เกิดแล้วก็จังหวะกับทางทีมงานได้แจ้งพอดีเลยว่าอาจารย์เวลาวันจันทร์นี้ว่างหรือมีโอกาสได้มาก็เลยได้ถวายพระอาจารย์
คือ คือที่มาก็เหมือนกันตอนต้องขอบคุณดรแสนนะ
ครับ
คือเวลาเวลาอาตมามาที่นี่เนี่ยที่ไม่ได้มาท่านเดียวก็เพราะว่าตัวเองนี่ได้ประโยชน์จากการทำงานด้านสันติภาพมา
ครับ
สิบกว่าปีพูดถึงสาระสำคัญในการทำงาน
ครับ
แต่ที่พาโยมมาด้วยเนี่ยอยากให้เห็นว่า มีเพื่อนร่วมอุดมการณ์หลายคนที่เขาสนใจแล้วก็
อืม
มาร่วม สืบสานปณิธานอุดมการณ์เดียวกันกับพวกเราตรงนี้สำคัญคืออาตมาอยากให้มีญาติโยมอย่างนี้หลายๆท่าน
ครับผม ครับผม ครับ ตอนนี้ต้อง
อ่า
ต้องนิมนต์พระอาจารย์ช่วยบอกเพิ่มอีกนิดหนึ่งแล้วครับว่าท่านที่สนใจเนี่ยจะเข้ามาศึกษาได้อย่างไรแล้วก็จะมีกระบวนการอะไรหรือประสานอย่างไงหรือโทรยังไงเข้าไปดูตรงส่วนไหนอย่างนี้ต้องฝากพระอาจารย์หรือว่า
ค่ะ
ท่านปนัสยาจะช่วยแจ้ง
อ่ะเชิญโยม
ได้ไหมครับ ฐานะผู้ประสาน
เชิญพรครับ
<laughs> เชิญครับผม
ค่ะ ช่วงนี้เราก็ยังเปิดรับสมัครจนถึง สามสิบ มีนานะคะ
ครับ
ก็เรารับทุกหน่วยภาคเลยทั้งภาครัฐและภาคเอกชน แล้วก็ประชาชนทั่วไปนะคะที่สนใจ
อืม ครับ
คือเราจะไม่มีการสอบข้อเขียนนะคะ
โอ้
เราจะมีการเขียนในใบสมัครค่ะ แล้วเราจะพิจารณาจากใบใบ
อืม ใบสมัครเลย
ใบสมัครแล้วก็สอบสัมภาษณ์
อืม
นะคะ
โอ้แจ๋วเลยงั้นก็ถ้าเกิดรายละเอียดเนี่ยรายละเอียดนี่เข้าไปดูในเว็บไซต์ได้ใช่ไหมครับ
ค่ะไม่ต้องกังวลนะคะ ได้ค่ะ
เจริญพร
อ่าอย่างเข้าไปที่ไหนนะที่ World Wide Web
เว็บ
พี เอส
พี เอส
World Wide Web แล้วก็ พี เอส P People เนี่ยนะ
dot
ค่ะ
S Singapore
cat people s
ค่ะ
เนี่ยนะ
dot
ค่ะ
แล้วก็ dot
m c u
เอ็ม ซี ยู ก็คือมหาจุฬาลงกรณราช
ค่ะ
เจริญพร
วิทยาลัยเนี่ยนะแล้ว
ค่ะ
dot ac
ก็ dot ac
ดอท เอซี ดอท ที เอช
dot th
ค่ะ
เจริญพร
อ๋ออันนี้ก็มีรายละเอียดอยู่ในนั้นเลย
ดูหน้าจอก็ดูสามารถเห็นได้เจริญพร
ดูนะอ๋อหรือไม่ก็โทรศัพท์ไปสอบถาม
เจริญพร
ได้ค่ะ
โทรศัพท์ไปสอบถามก็ ศูนย์ สอง หก สอง สาม
ค่ะ
ห้า สาม เก้า สาม
ค่ะ
อันนี้จะเป็นบริษัทสำนักงานอยู่ที่
สำนักงานที่
วัดมหาธาตุใช่ไหมฮะ
สำนักงานที่วังน้อย
มันมา ดิวไปที่วังน้อยตรงเจ
อ๋อที่วังน้อยเลยนะครับ
ค่ะ
ริญพร
อ๋อเป็นเบอร์ที่ตรงที่นั่นเลยแหม
เจริญพร
อันนี้ก็ถือว่าเป็นโอกาสที่สำคัญเพราะว่าถ้าช้า เต็มนี่รับจำนวนเท่าไหร่ครับ
เราตั้งใจจะรับประมาณสี่สิบท่าน
สี่สิบท่าน
แต่ว่าใบสมัครตอนนี้เนี่ยมีการขอไปประมาณ ห้าพันเจ็ดร้อย ฉบับแล้ว
<laughs> ผมว่าถล่ม
ประมาณห้าพัน กว่าฉบับนะอาจารย์แสน
ห้าพันกว่าฉบับเลยนะ
ถ้าช้านี่ก็ต้องต้อง
ค่ะ
ครับเดี๋ยวเดี๋ยว
รอรุ่นต่อไปเพราะนี่เป็นรุ่นแรกนะอาจารย์นะ
อันนี้เป็นรุ่น
นั่นน่ะสิ
ธรรมทูตรุ่นแรกนี่สำคัญที่สุด
แรกอะค่ะ
สำคัญที่สุด
ค่ะ
เจริญพร
ผมเกรงว่าจะเหมือนกับคณะพุทธศาสตร์ปรากฏว่า มาตั้ง เกือบห้าสิบกว่าคน แล้วรับได้แค่ยี่สิบกว่าก็ประมาณ
เจริญพร
ยี่สิบเก้าถึงสามสิบ คนนั่นเอง
เจริญพร
อันนี้ก็ทำให้ให้ผิดหวังกันไปหลายคน แต่ก็ไอ้ที่ผิดหวังนี่ก็รอในปีถัดไปเตรียม
รุ่นต่อไป
รุ่น
รุ่น
เจริญพร
ต่อไปเพราะว่าเพราะว่ารุ่นแรกเนี่ยยังไงก็ต้องคัด
ต่อไปค่ะ
รุ่นแรกนี่ขลังมากนะอาจารย์นะขลังฮะ
ขลังมากขลังมาก แล้วโดยเฉพาะที่คณะพุทธศาสตร์ที่เรียนปริญญาเอกในปีนี้เนี่ยระดับผู้บริหารผู้อำนวยการเรือนจำอย่างเงี้ยนะ
ค่ะ
เจริญพร
เอ่อผมว่ามันเป็นนิมิตหมายที่ดีว่าสังคมเราคงจะเข้ามาสุดทิศทางที่จะเริ่มปรับตัว อย่างที่โลกเขายกย่องว่าประเทศไทยเป็นศูนย์กลางพระพุทธศาสนาโลกอันนี้ก็น่าจะใกล้ความจริงเข้ามาทุกทีแล้ว
เจริญพร
แล้วก็ต่อไปก็จะเป็นศูนย์กลางในแง่ของศีลธรรมจริยธรรมของโลกอีก จะมีอะไรตามมาอีกเยอะเลย อย่างนี้ก็คงต้องฝากพระอาจารย์แล้วว่าในแง่มุมของการบริหารตรงนี้
เจริญพร
ท่านพระอาจารย์จะฝากความคิดต่อท่านผู้ชมแล้วก็ท่านพุทธศาสนิกชนที่กำลังชมอยู่ว่า เรายังจะมีความหวังที่จะรักษาพระพุทธศาสนาให้อยู่คู่กับโลกได้อย่างไร นิมนต์ครับผม
คือตอนนี้เรากำลังเข้าสู่ประชาคมอาเซียนนะอาจารย์
ครับ
เรากำลังเข้าสู่ประชาคมอาเซียนฉะนั้น ตัวแปรสำคัญก็คือเรามักจะบอกว่าเราเตรียมตัวเข้าไป ประชาคมในเรื่องของเศรษฐกิจ
ครับ
เราเน้นเรื่องเศรษฐกิจค่อนข้างมาก แต่เราไม่ค่อยเน้นเรื่องของวัฒนธรรมและก็งานด้านสันติภาพงานด้านศาสนา
ครับ
เจตนารมณ์ของอาตมาเนี่ยอาตมาคิดว่า เมื่อศาสนาพุทธอยู่ที่เมืองไทยในประชาคมอาเซียนอาตมาอยากจะเห็นว่ามันมีศูนย์พัฒนาวิศวกรสันติภาพ
อืม
ในประชาคมอาเซียนซึ่งเริ่มต้นจากที่มหาจุฬาของเรา
ครับ
เริ่มต้นจากองค์กรพุทธของเรา
อืม
เมื่อเทรนเขาเรียบร้อยแล้วขยายตัวจากประเทศไทยไปสู่อาเซียนรอบบ้านของเรา มีความขัดแย้งตั้งแต่หัวถึงท้ายเนี่ยอาตมาคิดว่าหลักสูตรนี้โครงการนี้เนี่ยเวลาพัฒนาไปแล้วจะเกิดประโยชน์อย่างมหาศาล
ครับ
ในประชาคมอาเซียนเพื่อจะเชื่อมโยงวัฒนธรรมสังคมให้อยู่ด้วยกันได้
อืม
อย่างมีความสุขในสถานการณ์ปัจจุบัน
วัฒนธรรมสังคมเศรษฐกิจ
เจริญพรให้ไปด้วยกันได้
ถ้าสองอย่างมันตั้งอยู่ไม่ได้ใช่ไหมเดิน
เจริญพร
เดินได้อย่างเดียวแต่ว่ามันต้องตั้งอยู่ให้เหมือนสามขา
เจริญพร
ที่จะยืนอยู่ได้
เจริญพร
โอ้
โดยเฉพาะถ้าเราถ้าเราเรียนด้านนี้เนี่ยมันจะทำให้เรามีท่าทีในการอยู่ร่วมกับความต่างได้มากขึ้น
อืม
มีขันติธรรมอดทนกับความต่างกับวัฒนธรรมที่แตกต่างกับความเชื่อที่แตกต่างได้อย่างมีความสุขอะ
ครับ ครับ ถามอีกนิดหนึ่ง ต่างลัทธิต่างความเชื่อต่างศาสนามาเรียนได้ไหม
มีพี่น้องขอโทษมีพี่น้องต่างศาสนาไม่บอกศาสนาไหนกันแล้วกัน
มี ครับ
แสดงความจำนงมาโทรมาหาอาตมาแล้ว
โอ้ ได้เลย
แล้วบอกด้วยซ้ำไปว่าผมศาสนาอื่นนะผมจะเรียนได้ไหม
อ่า
แต่มาบอกไม่ต้องห่วงมาเถอะ
มาเถอะเนี่ยสาธุเลยอันนี้ก็ย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมหรือดูข้อมูลได้ที่
เจริญพร
ดับเบิลยู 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 ดอท พี เอส พี people เนี่ยนะครับ S Singapore นะครับแล้วก็ .mcu ดอท เอ ซี ดอท ที เอช นะครับหรือว่าโทรศัพท์ ศูนย์ สอง หก สอง สาม ห้าสามเก้าสาม นะครับก็สามารถดูข้อมูลเพิ่มเติมได้ท่านท่านปณัฐยาครับมีอะไรปิดท้ายสักนิดหนึ่งไหมครับ
เจริญพร
โครงการปริญญาโทสันติศึกษาเนี่ยนะคะเป็นโครงการที่เราต้องการเน้นบุคลากรที่เข้ามาศึกษาและเพื่อนำความรู้ที่ได้ศึกษาเนี่ยเอาไปใช้เป็นประโยชน์กับสังคมซึ่ง นับว่าเป็นนิมิตหมายที่ดี
ครับ
กับโครงการนี้กับ
ครับผม
ในส่วนของสังคมในอนาคตนะคะ
ครับขอบพระคุณมากครับงั้นก็ถือโอกาสกราบขอบพระคุณพระเดชพระคุณท่านพระอาจารย์พระมหารองศาสตราจารย์ดรหรรษาธรรมมหาโสนะครับแล้วก็ท่านปณัฐยาลีลายุทธนะครับผู้ประสานงานโครงการสันติศึกษาและท่านพระอาจารย์พระมหาดร หรรษาธรรมมหาโสนะครับผู้อำนวยการโครงการสันติศึกษามหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยวังน้อยอีกครั้งหนึ่งกราบขอบพระคุณครับผมแล้วก็ขอบคุณครับ
เจริญพรขอบคุณดรแสน
สวัสดีค่ะ
ครับท่านผู้ชมที่เคารพครับขอบพระคุณนะครับที่ได้ติดตามชมกันมาโดยตลอดนะถึงช่วงนี้ท่านใดมีเพื่อนมีญาติมีพี่น้องหวังที่จะสร้างท่านเหล่านั้นให้เป็นสถาปนิกและรับช่วงสถาปนิกเอกของโลกก็คือการเป็นวิศวกรในการที่จะสร้างสังคมของเราให้เป็นสังคมแห่งสันติสุขร่วมกันก็เชิญนะครับสำหรับวันนี้ก็คงต้องลาไว้แต่เพียงแค่นี้สวัสดีครับกราบขอบพระคุณอีกครั้งหนึ่งครับ
ไทยเป็นชาติมีน้ำใจ ใส สุดที่ คือคติ วิมุตติ พุทธศาสนา น้ำรุ่ง เรือง เมือง
จะพัฒนาตนต้องด้วยศีลสมาธิและปัญญาร่วมพัฒนากายวาจาและใจกับรายการเยาวชนก้าวหน้าอย่างมีสุข
พบกับ Dr.Saen Chadaram อาจารย์นักจัดรายการวิทยุธรรมะที่อุทิศตัวเพื่อการศาสนามากว่า สามสิบ ปี ที่จะพาคุณไปสัมผัสกับบุคคลที่ใช้หลักธรรมในการนำพาชีวิตสู่ความสุขที่แท้จริง ร่วมเรียนรู้หลักธรรมไปกับพวกเขาเหล่านี้ได้ ทุกวันจันทร์เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีทางช่อง ที เอ็น เอ็น สอง True Vision ศูนย์แปด